ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกัน ทุกท่านสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้รายการคนกับป่าได้มาพบพ้อพี่น้องคือเก่าคือหลังแล้วครับ มื้อนี้ผมมา อยู่ที่สวนของผมเองนะครับก็บ่ได้ไปไสนะครับก็เลย ได้ทำคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ คือมันมี ที่เคยเห็นมาหลายๆต้นนะครับหลายอย่างต้นไม้ป่านะครับที่เราปลูก ไว้โดยที่บ่ได้คำนึงคิดว่ามันสิเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเมื่อมาเห็น เมื่อลงมือปลูกแล้วใหญ่แล้วยังมาเห็นว่ามันความเปลี่ยนแปลงหรือการที่สู้ดิ้นรนเอาชีวิตรอดหรือว่าการเจริญเติบโตของต้นไม้แต่ละต้นนะครับ ก็เลยได้ถ่ายทำคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่คือต้นประดู่นะครับประดู่ที่อยู่ใต้ห่มยางนาอายุ10ปีนะครับแต่ประดู่นี้ประมาณ4ปีนี่นะครับต้นไม้แถวๆนี้4ปีหมดครับต้นน้อยๆหน่อย แต่ต้นใหญ่สุดก็คือ10ปีนะครับห่างกันอยู่6ปี สักยางนา ประดู่นี่แล้วต้นน้อยๆนี่ครับต้นหมากนี่ต้นพะยุง เป็นต้นอายุ4ปีทั้งนั้นนะครับ นี่ก็เป็นต้นไม้อยู่ใต้ห่มนี่คือต้นสะเดานะครับใต้ห่มยางนา10ปีนะครับอายุ10ปี พะยุงนะครับ ไม้สะเดานี่ก็บ่หลีกหนีไผคือกันนะครับก็คือ ตรงคือกัน ตรงอย่างเดียวแต่ว่าไม้พะยุง นี่ เอ็นออกหาเสียงหาแสงเนี่ยนะครับ พวกส่วนต้นหมากต้นหยังนี่ตรงอย่างเดียวครับเอ็นออกบ่ได้ ก็เติบโตในขณะนี้นะครับ นี่คือต้นพะยุงนะครับ ที่มัน อยู่ใต้ห่มยางนา ถัดมาก็เป็นต้นสะเดานะครับ สะเดาก็ขึ้นตรงได้ แต่มีอย่างหนึ่งนะครับที่มันขึ้นตรงมาได้คือไม้แดงไม้ พะยุงครับต้องเอ็นออกหาแสงได้จังสีใหญ่นะครับ เขาก็พยายามถีบตัวเจ้าของขึ้นนะครับให้มันสูงพ้นจาก แสงแดดให้พ้นจากห่มของยางนานะครับต้นนี้ แต่ก็มีอีกหลายต้นนะครับที่สู้บ่ได้ ปลูกที่หลังแน่ยังแน่นี่คือต้นสาดนะครับต้นสาด สู้หาแสงบ่ได้กับต้นอื่นแต่กฐินณรงค์นี่ก็พอได้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นไม้ปลูกห่างกันอยู่6ปีนะครับ ทินนรงค์ให้เกิดเอง มียางนาครับที่ปลูก แล้วก็ตรงเลยบ่เคยดึง เอ็นออกหาแสงคือเขานะครับ เป็นสัญชาตญาณของต้นไม้นะครับนี่พะยุง ต้นนี้เป็นต้นมะขามโมงนะครับมะขามโมงปลูกไว้เมื่อ10ปีที่แล้ว นี่ครับต้นแดงยังโกงออกข้างนอกนะครับต้นพะยุงก็ออกข้างนอกนะครับ เขาบริเวณนี้ก็ได้รับอิทธิพลจากห่มไม้แน่ก็ล่ม เจ้าของเพิ่นใส่ปุ๋ยนะครับเจ้าของนาเพิ่นแต่เป็น นาป่านะครับตัวนี้ ใส่ปุ๋ยเคมีแน่หน่อยหนึงเพิ่นว่า เลยล่มนะครับภายในล่มเขามะลิแดงก็บ่เป็นหยังนะครับแต่เม็ดห่วงคือเก่าครับได้ปกติ ส่วนจะเป็นส่วนห่มใหม่นะครับห่มใหม่ที่ ผมปลูกไว้ประมาณ10 ปีที่แล้วแต่ว่า ป่าเพิ่นก็ได้ดันขึ้นมาปลูกต้นใหม่คือกันนะครับเพิ่นอยากเป็นต้นใหม่ก็เลยปลูกต้นไม้ลองเบิ่งว่าอันใดสิใหญ่นะครับ สรุปก็คือจะมียางนานะครับยางนาใหญ่แล้วก็ เป็นต้นไม้ที่ขึ้นตรงเลยบ่ต้องเอ็นเอียงจากออกจาก ห่มไม้นะครับปีนี้ว่าสิตัดทางตัดสางนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นกิ่งไม้มะขามโมงนะครับต้นมะขามโมงส่วนหลายนะครับประมาณ 3-4 ต้น ก็จะได้ตัดสางออกเพื่อไปเฮ็ดถ่านหรือว่าให้ ต้นน้อยมันใหญ่ขึ้นทันกันนะครับมันใหญ่ขึ้นกว่านี้พอได้แสงนำกัน ครับก็เลยได้มาถ่ายทำพี่น้องวันนี้เป็นอันนี้เป็นต้นยางนานะครับแท่งทะลุระหว่างยอดไผ่นะครับ ระหว่างกอไผ่นะครับกับต้นมะม่วง บ่หลีกไผ่เลยนะครับอันนี้ไม้นี่ก็ประมาณ2 ปีกว่าต้นยางนานี่นะครับ เป็นการสู่ดิ้นรนของแต่ละต้นนะครับ แต่ผมสังเกตเห็นนะครับหลายๆต้น ที่ผ่านมานี่ หลายชนิดนะครับก็คือจะมีชักมีต้นไม้สักชาติแล้วก็ต้นยางนานะครับ แท่งทะลุสะเดาก็พอได้นะครับ แต่ยางนานี่เขาแท่งไว้นะครับอีกอย่างก็คือต้นกระบากนะ ส่วนแดงไม้แดงกับพยุงนี่เอ็นออกนะครับ เพราะเป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ เอ็นออกพยุงก็เอ็นออกนะครับไม้อ่อน อ่อนออกทั้งข้างเลยนะครับยัน นี่ก็เป็นต้น ยางนาครับกับต้นมะพร้าว มะพร้าวนี่ปลูกก่อน2 ปีนะครับ ยางนามาปลูกที่หลังนะครับห่างกันอยู่2 ปีมะพร้าวกับต้นไม้ปลูกก่อน2 ปีนะครับ มะพร้าวกับต้นไม้ก็ประมาณ4 ปีนะครับ3 ปีถึง4 ปีบางต้นก็3 ปีนะครับแต่ต้น ยางนานี่ ยางนาที่อยู่เคียงข้างกับต้นมะพร้าวนี่บ่เกินเม็ดหนึ่งนะครับ เพิ่ง2 ปีกว่าๆนะครับประมาณนี้ ตามที่บันทึกไว้นะครับ ก็เลย มันก็ทะลุยอดพร้าวไปแล้วตอนนี้ ครับส่วนฟากนี่ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกที่หลังนะครับแล้วก็ได้เจริญเติบโตคือกันนะครับส่วนนี้ก็เป็นของไม้ ต้นกระบากนะถ้าจำบ่ผิดต้นกระบากปลูกติดกันกับต้นพร้าวเลยครับ ห่างกันบ่ถึงเมตรนะครับแต่ปลูกที่หลังต้นพร้าวคือกันครับ ห่างกันอยู่อย่างละ2 ปีต้นละ2 ปีนะครับต้นพร้าวถ้าแรง กระแซง ต้นพร้าวไปแล้วบางต้นนะครับบางยอดทะลุต้นพร้าวไปเลยนะครับ ว่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิได้กินหน่วยบ่บักพร้าวหรือเฮาสิได้แต่ไม้ป่านะครับฝั่งนี้เป็นไม้น้อยๆนะครับปลูกที่หลัง คงสิใหญ่ไปหน้าอยู่เรื่อย ปลูกสิติดกันข้างนี้สิได้กินหน่วยบ่นะครับ มาเบิ่งเอา ชมผมสิถ่ายทำหรือว่าอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับให้เบิ่งเรื่อยๆ ปีต่อปีหรือหา6 เดือนเทื่อนึงนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางพี่น้องที่จะปลูก แต่ว่า ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ปลูกไม้ผลไม้เนี่ยอยู่ต่างหากเด้อดีกว่านะครับ ที่ผมปลูกนี่ก็คือผมบ่มี ที่ปลูกนะครับ ตอนนั้นเพิ่งหัดปลูกใหม่ประมาณ4 ปีที่แล้วก็เลยปลูกผสมกันเลยนะครับ คือสิบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าให้มึงว่ามันสิได้ผลประโยชน์บ่ ในการปลูกในเทื่อนี้ในหม่องนี้นะครับอาจสิเป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่ง ต้นไม้ก็ใหญ่อยู่ครับต้นอันนี้เป็นเงาไผ่ไผ่นี่มาซ้ำไว้ ซ้ำไว้บ่ได้เอาไปปลูกครับก็เลยจงไว้เลยครับเหลือไว้ถ้ากินนอใกล้ๆบ้านนะครับหลังข้างๆบ้าน ต้นไม้ที่เป็นพุ่มนะครับ คือต้นมะฮอกกานีต้นนี้ ปลูกอยู่ติดงานนานะครับอยู่ติดงานนา <coughs> แต่บ่ล่มนะครับบ่ล่ม แต่มาต้นตะเคียนตะเคียนกับบ่ล่ม มาต้น อีกต้นหนึ่ง มะฮอกกานีกันใบหลายครับเป็นใบพุ่มหลายเอียงเลยครับ ดินหลวม ดินหลวมแห้ง นะครับติดน้ำเลยครับติดน้ำขอบงานหน้าเลยนะครับ ก็ต้องแก้ไขนะครับ ตัวนี้แก้ไข ตัวนั้นบ่ล่มนะครับ คือยางนากับตะเคียนนี่อยู่ใดครับหาก คงที แต่พวกใบหนาๆนี่คือมะฮอกกานีนี่สุดยอดครับล่ม พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อสิปลูกครั้งต่อไปให้ปลูกห่างๆแน่หรือว่าให้ดินมันแน่นๆนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณ พี่น้องมิตรสหายสายเขียวหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องวสันต์ดาวเทียมหรือว่าช่องรายการคนกับป่านะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์ให้กับช่องนะครับ คลิปหน้า สิเป็นแนวใด ก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิหา คลิปที่ดีๆมีความรู้มีสาระครับให้กับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวทุกท่านได้รับชมกันนะครับมื้อนี้สวัสดีครับผม